สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าแม่ออมสินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2564 ราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นซึ่งได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐหลังการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานเดือนเมษายนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้คลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ส่งผลทำให้มีการคาดหวังว่ารัฐบาลสหรัฐจะยังไม่ลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในขณะที่ตลาดแรงงานของสหรัฐอ่อนแอมากซึ่งเฟดทำทุกวิถีทางเพื่อเร่งการฟื้นตัวของตลาดแรงงานราคาทองคำสามารถยืนเหนือบริเวณ 1,815 ดอลลาร์ได้ราคาพยายามทรงตัวรักษาระดับไว้และมีแนวโน้มดันขึ้นสู่บริเวณ 1,843 ถึง 1,847 ดอลลาร์หากไม่ผ่านนะคะระวังแรงขายสลับออกมาอีกครั้งแต่หากผ่านได้นะคะมีแนวโน้มปรับขึ้นต่อโดยมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,860 ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าวันที่ 11 เดือนพฤษภาคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำอ้างอิงราคาของวันที่ 10 นะคะซึ่งมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมดถึง 6 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 6 เป็นราคาก่อนจะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนจะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 11 เดือนพฤษภาคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,900 บาทขายออก 27,000 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 26,408 บาท 72 สตางค์ขายออก 27,500 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ 10 พฤษภาคมปี 2564 ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนจะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้นะคะสรุปรวมนะคะของวันที่ 10 ราคาเป็นบวกไปที่ 100 บาทแม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆตลอดวันนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ